หรือ iPad Pro ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นแรกที่มาพร้อมกับจอแสดงผล Mini-LED จะพร้อมเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด Apple Car จะมาพร้อมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างเร็วที่สุด ย้อนรอยเมื่อ Apple กลายเป็นผู้นำเทรนด์มือถือของ Android สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า มาอัปเดตข่าวคราวให้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ อาจจะล่าช้ากันสักนิดนึงเพื่อประกอบการซื้อเท่านั้น หากท่านทราบข้อมูลแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือ iPad Pro ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วรุ่นแรกที่มาพร้อมกับจอแสดงผล Mini-LED จะพร้อมเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายงานใหม่จาก DigiTimes แหล่งข่าวในไต้หวันอ้างว่า Apple จะพร้อมเปิดตัว iPad Pro ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นแรกที่มาพร้อมกับจอแสดงผล Mini-LED ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่มองเห็นการเคลื่อนไหวจากซัพพลายเออร์ของ Apple จี ไอ เอส ซัพพลายเออร์ของ Apple ได้เพิ่มการลงทุนอย่างมากในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยงบประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ หรือราว สามจุดเก้า พันล้านบาทกับโรงงานย่อยที่ตั้งอยู่ในเฉิงตู ประเทศจีน เพื่อขยายกำลังการผลิตโมดูลสัมผัสที่ถูกรวมไว้ในแท็บเล็ต และยังมีแผนเพิ่มการลงทุนในสายการผลิตที่อยู่แล้ว เพื่อรองรับ iPad และ MacBook แหล่งข่าวอ้างว่าการลงทุนครั้งใหญ่ของ จี ไอ เอส มาจากคำสั่งซื้อของโมดูลสัมผัสสำหรับใช้กับแผงจอแสดงผล Mini-LED สำหรับ iPad Pro ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว ที่กำลังจะมาถึงในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ หมิงฉือกัวนักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security เคยทำนายว่า iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว จะเป็นผลิตภัณฑ์แรกของ Apple ที่ใช้จอ Mini-LED และคาดว่าการผลิตจะเริ่มต้นขึ้นในไตรมาสที่ สี่ ปีนี้ก่อนเปิดตัวในต้นปีหน้า จอแสดงผล Mini-LED ประกอบด้วยหลอด แอล อี ดี ราว หนึ่งหมื่น ดวง แต่ละหลอดจะมีขนาดเล็กกว่า สองร้อย ไมครอน ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆ ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้จอแสดงผล Mini-LED บางและเบากว่าเดิม นอกจากนี้จอแสดงผล Mini-LED ยังใช้ขอบเส้นสีกว้าง อัตราคอนทราสต์สูง ไดนามิกกว้าง ประหยัดพลังงานมากขึ้น และไม่มีปัญหา burn-in แบบ โอ แอล อี ดี ที่มา MacRumors Apple Car จะมาพร้อมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างเร็วที่สุด อ้างอิงจากหมิงฉือกัวอัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบ หมิงฉือกัวนักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security อ้างว่า Apple ยังไม่พร้อมเปิดตัวรถยนต์คันแรกของบริษัท หรือเรียกกันว่า Apple Car จนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างเร็วที่สุด นักวิเคราะห์อ้างว่าปัจจุบันนี้ยังไม่พบความชัดเจนในการพัฒนา Apple Car แต่ถ้าการพัฒนาเริ่มต้นขึ้นในปีนี้ และทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ก็จะสามารถเปิดตัวได้อย่างเร็วที่สุดในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สอง พันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม หมิงฉือกวะยังกล่าวว่าเขาไม่รู้สึกแปลกใจ ถ้าหากกำหนดการเปิดตัว Apple Car จะถูกเลื่อนออกไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด หรือนานกว่านั้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง และยังขึ้นอยู่กับมาตรฐานคุณภาพสูงของ Apple นอกจากนี้ รอยเตอร์ยังรายงานว่าอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla เคยเสนอขายบริษัทให้กับ Apple แต่ทิมคุงปฏิเสธที่มา eClarify ย้อนรอยเมื่อ Apple กลายเป็นผู้นำเทรนด์มือถือของ Android อัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า Apple เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีอิทธิพลต่อวงการสมาร์ทโฟนมาโดยตลอดจะเห็นได้จากการเปิดตัวแต่ละครั้งได้รับความน่าสนใจจากสื่อรวมถึงผู้บริโภคเป็นอย่างมากรวมทั้งการตัดสินใจปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับ iPhone ในบางครั้งส่งผลไปถึงมือถือรุ่นอื่นๆที่เปิดตัวหลังออกมามีการทำตามหรือทำคล้ายกันด้วยแต่จะมีเรื่องไหนที่ Apple เป็นตัวเปิดให้กับมือถือฝั่ง Android บ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ Apple กล่าวในงานเปิดตัว iPhone เจ็ด ว่าเหตุผลที่ทำให้ Apple จำเป็นต้องเดินหน้าไปสู่อนาคตด้วยการตัดหูฟังออกก็คือความกล้ามันคือความกล้าในการกล้าที่จะทำสิ่งใหม่เพื่อช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นซึ่งหลังจากที่ iPhone เจ็ด เปิดตัวแบบไม่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และแถมอะแดปเตอร์แปลงหรือหางหนูมาให้ภายในกล่องกลับกลายเป็นว่ามือถือฝั่ง Android ที่เปิดตัวช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด อย่าง Xiaomi Mi หก ก็ไม่มีช่องหูฟังเช่นเดียวกันโดยอ้างว่าเพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในตัวเครื่องให้มากขึ้นกว่าเดิมและหลังจากนั้นเป็นต้นมามือถือ Android ที่ไม่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร เหมือนเป็นมาตรฐานไปเสียแล้วเพราะหากดูมือถือเรือธงในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Huawei Mate สี่สิบ Pro Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series หรือ Oppo Find เอ็กซ์ สอง Series ต่างก็ไม่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ทั้งสิ้น Apple เริ่มนำดีไซน์จอบากมาใช้งานครั้งแรกกับรุ่น iphone x ที่เปิดตัวไปปลายปี สองพันสิบเจ็ด โดยสาเหตุที่ Apple จำเป็นต้องเว้นพื้นที่ว่างด้านบนของหน้าจอเอาไว้ขนาดใหญ่นั้นก็เป็นผลมาจากการติดตั้งชุดเซ็นเซอร์กล้อง TrueDepth Camera สำหรับช่วยให้ผู้ใช้สามารถเซลฟี่แบบหน้าชัดหลังเบลอได้ รวมถึงใช้เป็นระบบยืนยันตัวตนที่มีความปลอดภัยสูงอย่างระบบสแกนใบหน้าแบบ สาม มิติหรือ Face ไอ ดี ที่ในปัจจุบัน Apple ก็ยังคงใช้งานระบบยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าอยู่เช่นเดิม หลังจากที่ iphone x ถูกเปิดตัวไป มือถือฝั่ง Android ที่เปิดตัวในช่วงต้นปีก็เริ่มมีการนำดีไซน์จอรอยบากมาใช้งานเช่นเดียวกัน อย่างเช่น Huawei พี ยี่สิบ Pro ที่เปิดตัวช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบรอยบากเช่นเดียวกัน แต่ทาง Huawei เปิดเผยในงานเปิดตัวว่า พี ยี่สิบ Pro มีขนาดรอยบากให้เล็กกว่า iPhone X เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการแสดงผล รวมถึงเพิ่มพื้นที่สำหรับไอคอนการแจ้งเตือนต่างๆ บนแท็บ Status Bar และในปีเดียวกันก็มีมือถือ Android อีกหลายรุ่นที่ใช้ดีไซน์หน้าจอแบบมีรอยบากตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Mi แปด Google Pixel สาม OnePlus หก Zenfone ห้า สี่ หรือ Huawei Mate ยี่สิบ Pro เป็นต้น ชื่อรุ่น เอส อี ในปี สองพันสิบหก ทาง Apple มีการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งในชื่อ iPhone เอส อี โดยมาพร้อมกับดีไซน์ลูกผสมระหว่าง iPhone ห้า เอส และ iPhone หก เอส แต่ใช้ชิปแรงเทียบชั้นรุ่นพี่อย่าง iPhone หก เอส บนดีไซน์หน้าจอขนาดเล็กเพียง สี่จุดศูนย์ นิ้ว ทำให้กลายเป็นมือถือจอเล็กที่สร้างความสำเร็จให้กับ Apple ได้เป็นอย่างดี แม้ในปีเดียวกันจะไม่มีมือถือฝั่ง Android ที่เปิดตัวมือถือที่มีชื่อ เอส อี ให้เห็นในปี สองพันสิบแปด ทาง Xiaomi ก็ได้มีการนำเอาชื่อ เอส อี มาใช้กับการเปิดตัวรุ่น Mi แปด เอส อี ซึ่งวางตัวเป็นมือถือรุ่นเล็กที่ตัดลดสเปคบางส่วนจากรุ่นเรือธงอย่าง Mi แปด พร้อมปรับราคาวางจำหน่ายใหม่ให้เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีรายงานว่า OnePlus อาจเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีการนำเอาชื่อ เอส อี มาใช้งานด้วยกับรุ่น OnePlus Nord เอส อี รักโลก จริงๆ แล้ว Apple มีนโยบายการทำงานของบริษัทที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด ซึ่งจะเห็นได้จากการที่ Apple ใช้กล่องบรรจุผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกระดาษ ใช้วัสดุในการผลิตตัวเครื่องที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ รวมไปถึงการสร้างสำนักงานใหญ่ของ Apple Park ที่เน้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นโยบายรักสิ่งแวดล้อมของ Apple ได้ขยับขยายมาใช้กับ iPhone อยู่บ่อยครั้ง และเริ่มชัดเจนมากขึ้นในรุ่น iPhone สิบสอง Series ที่ไม่ได้มีการแถมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟมาให้ภายในกล่องผลิตภัณฑ์อีกต่อไป รวมทั้ง iPhone ทุกรุ่นที่มีล็อตการผลิตวางจำหน่ายหลัง iPhone สิบสอง Series ก็จะไม่มีหัวชาร์จแถมให้เช่นเดียวกัน โดย Apple ให้เหตุผลว่าหัวชาร์จของ Apple รวมถึงหัวชาร์จจากผู้ผลิตแบบ Third Party มีจำหน่ายค่อนข้างมากแล้ว ซึ่งเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งหลังจากที่ iPhone สิบสอง Series เปิดตัว และวางจำหน่ายได้สักระยะ ก็มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่า แบรนด์สมาร์ทโฟนรายอื่น อย่าง Samsung ก็เตรียมไม่แถมหัวชาร์จมาให้กับสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ที่จะเปิดตัวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ รวมทั้งล่าสุดนี้ทาง ซี อี โอ ของ Xiaomi ก็เพิ่งจะประกาศอย่างเป็นทางการว่า Xiaomi Mi สิบเอ็ด Series ที่เปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ก็ไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้ภายในกล่อง เนื่องจากนโยบายรักโลกเช่นเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ชื่อไหนคำใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ